สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2564 อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าใครทราบลัคนาก็ดูได้ถ้าไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีไปนะคะค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงพลังงานนำดวงท่านจากไพ่ องค์พระพิฆเนศก่อนนะคะว่าท่านจะได้ไพ่พระพิฆเนศปางอะไรนะคะในการนำดวงของท่านในเดือน กันยายนนี้นะคะ เดือนกันยายนชาวราศีเมษท่านได้ไพ่ พระพิฆเนศปางภักดีนะคะ ปางภักดีนะคะแล้วก็ขออีกใบนะคะหมายเลข3ปางภักดีนะคะแล้วก็อีกใบ หมายเลข9ค่ะ ปางขจัดอุปสรรคนะคะก็แปลว่านะคะ ปางภักดีเนี่ยนะคะก็หมายถึงว่าท่านจะเป็นที่ เคารพ ของคนอื่นเป็นที่ศรัทธาของคนอื่นนะคะมีคนนับหน้าถือตา นะคะท่านก็จะสุขสมหวังนะคะดูอย่างองค์พระพิฆเนศท่านถือผลไม้ในมือคือความอุดมสมบูรณ์นะท่านจะสุขสมหวังมีความสุขมากมายกับสิ่งที่ได้รับสังคมรอบข้างมีจะคนให้ความปรารถนาดีต่อท่านนะคะแล้วก็ ปางขจัดอุปสรรคนะคะใน มือขององค์พระพิฆเนศท่านถือ อุปกรณ์เป็นขวานนะคะแล้วอีกข้างหนึ่งเป็นมาลัยนะคะก็หมายถึงว่า สามารถที่จะขจัดปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยท่านจะแก้ไขได้ด้วยความสามารถของท่าน ด้วยพลังบุญของท่านด้วยนะคะก็แปลว่าไพ่เนี่ยส่งเสริมไปในทางที่ดีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เรื่องของ ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรนะคะทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นั่นเองค่ะโอเคเรามาดูไพ่ พื้นดวงของท่านอีกครั้งในเดือนนี้นะคะ พื้นดวงในเดือนกันยายนของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ท่านได้ไพ่พื้นดวงพลังงานอะไรบ้างนะคะ ได้ไพ่เงินขึ้นมาในตำแหน่ง center เลยนะคะอัศวินเหรียญค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่2ท่านได้ไพ่ The Moon ไพ่ตำแหน่งที่3นะคะท่านได้ไพ่ Temperance ไพ่ตำแหน่งที่4ได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ ไพ่ตำแหน่งที่5นะคะได้ไพ่ The Hangman ไพ่ตำแหน่งที่6ได้ไพ่10ไม้เท้าค่ะ ตำแหน่งที่ 7 ได้ไพ่ราชาดาบ ตำแหน่งที่ 8 ได้ไพ่ 5 เหรียญ ตำแหน่งที่ 9 ไพ่ราชาไม้เท้านะคะ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ 6 ถ้วยค่ะ ตำแหน่งสรุปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูภาพรวมของดวงว่า ในเดือนกันยายน ชาวราศีเมษมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะ แล้วก็จะลุล่วงผ่านไปได้ไหมนะคะ เราจะมองปัญหานี้แน่นอนล่ะค่ะไพ่ The Hangman ไพ่ The Moon ไพ่5เหรียญจะเป็นปัญหาของท่านอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงของ การตัดสินใจนะคะไพ่ราชาดาบ ไพ่ราชาดาบการตัดสินใจนี่จะอยู่บนความที่แบบว่า ไตร่ตรอง พินิจพิเคราะห์นะเป็นการตัดสินใจแบบเด็ดขาดด้วย แบบมีเหตุมีผลนะคะในเรื่องแรกที่อาจารย์เห็นหนึ่งนะในเรื่องของงานนะคะ อาจจะมีคนเหมือนกับไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยมีคนมา เสนอโอกาสดีๆกับท่านแต่อยู่ในช่วงที่ ท่านลังเลท่านเครียดท่านคิดมากนะคะในการที่จะโยกย้ายการที่จะมูฟการเปลี่ยนแปลงงานครั้งนี้นะคะท่านไปแล้วดีไหม บางท่านก็เหมือนกับกังวลกลัวแต่ถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้อาจารย์มองว่า น่าจะยังอยู่ที่เดิมนะคะสำหรับเดือนนี้นะงานใครที่เหมือนมีโอกาสในเรื่องงานเหมือนสับสนอยู่ตอนนี้นั่งซึมกระทืออยู่เนี่ยว่า จะเอายังไงจะไปไม่ไปมันเหมือนความไม่ชัดเจนหลายๆอย่างเหมือนคาดหวังอนาคตว่าจะดีแล้วมันดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามองเนี่ยหนึ่งนะคะไพ่ที่เกิดขึ้นมีคนยื่นโอกาสมีเหมือนบางทีเราก็เบื่อเหมือนกันเราก็อยากไปแต่แล้วเรายังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ หนึ่งเราอยากไปเองสองมีคนให้โอกาสด้วยนะคะคนให้โอกาสก็คืออัศวินเหรียญแล้วเราก็มีความรู้สึกยึกยึกยักยักแหละจะไปไม่ไปดี นะคะในไพ่ทำแลนนะคะไพ่สิบไม้เท้าก็ยังเป็นความผูกพันกับที่เก่าความแบบแบกรับภาระกับที่เก่ายังห่วงใยอะไรประมาณนี้ ตำแหน่งสรุปเป็นไพ่ราชา ไม้กับหกถ้วยเนี่ยมันแปลว่าท่านยังอยู่ที่เดิมแน่นอน นะคะอาจารย์เลยมองว่าเดือนนี้ยังไม่ควรที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนงานถ้าทำอะไรอยู่ก็น่าจะยังอยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มองว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะ เขาก็เห็นในแง่ของการทำงานที่หนักหน่วงของคุณแหละไพ่สิบไม้เท้า คือชาวราศีเมษเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังนะเพราะชาวราศีเมษจะมีดาวอังคารน่ะ เป็นดาวประจำตัว ในลัคนาเมษราศีเมษดาวอังคารเป็นดาวของความขยัน ความอึดความบ้าบิ่นพอสมควรในการทำอะไรแบบทุ่มเทนะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์มองเลยตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเป็นไพ่สิบไม้เท้ากับแชมเบอร์แลนเนี่ยเขาย่อมมองเห็น คุณค่าหรือความสามารถของคุณอยู่ คุณอยู่คุณก็มีโอกาสดีขึ้นในไพ่ราชา ไม้เท้ากับ6ถ้วย มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนอยู่2ไม้เท้ากับ อัศวินเหรียญเพราะฉะนั้นควรจะต้อง แฮงแมน เขาเรียกว่ารักษาตำแหน่งตัวเองไปก่อนอย่าเพิ่งมีการมูฟนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งการลงทุนนะคะ การลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยในตำแหน่งบุตตะเนี่ยนะคะเป็นไพ่ ราชาไม้เท้านะคะถ้าเป็นการลงทุนแบบ เป็นการทำงานสองอย่างคืองานหลักเราไม่ออกแต่เราทำเสริมเนี่ยอาจารย์มองว่าได้นะ คุณอาจจะมีคนรักช่วยเหลืออยู่ก็ได้นะในตำแหน่งสองไม้เท้าภาพผู้ชายกับผู้หญิงช่วยเหลือกัน คนรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนรักในแง่ชู้สาวคนรักกัน แฟนอย่างเงี้ยชู้สาวเนาะหรือ เป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องถ้ากรณีลงทุนแบบ งานเสริมนะกับงานประจำที่มีอยู่อะ ไพ่สีไม้เท้าจะแปลว่าความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยแบกรับภาระไปด้วยกันสองใบนี้จะส่งเสริมในเรื่องของการทำธุรกิจเสริมงานเสริมกับงานประจำงานหลักที่มีอยู่ได้ อันนี้ก็ถือว่าทำได้นะคะถ้ากรณีที่ไพ่ขึ้นแบบนี้อาจารย์ก็มองว่า ก็โอเคนะคะคุณก็ยังสามารถที่จะทำงานในแบบนี้ได้นะคะ โอเคค่ะในเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินแน่นอนค่ะเดือนนี้การเงินท่านน่ะก็ยังมี รายได้เข้ามาตลอดนะคะในภพการเงินยังหมายถึง Temperance ด้วยและตำแหน่ง center ท่านเป็นไพ่ อัศวินเหรียญแปลว่าการเงินยังเข้ามาตลอดมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็อย่าลืมนะ Temperance มันแปลว่าเงินหมุนก็ได้เพราะมันเป็นภาพเทน้ำแปลว่าท่านก็ยังมีภาระผูกพันหนี้สินอยู่บางอย่างที่ต้องเคลียร์ปัญหาหนี้เก่าๆ5เหรียญก็ยัง มีความกังวลอยู่ว่าเดือนนี้มันจะรอดไหมมันจะมีเงินเหลือเก็บเพราะเป้าหมายอาจจะมีเกณฑ์อยากซื้อบ้านก็ได้นะไพ่6ถ้วยอ่ะ นะคะอาจจะมีเกณฑ์อยากได้บ้านได้ทรัพย์สินมีเกณฑ์อยากเก็บเงินเก็บออม นะคะก็มีความคิดแบบนั้นอยู่อาจารย์มองว่าเดือนนี้เดือนกันยายนการเงินท่านอ่ะดีขึ้นแต่ก็มีรายจ่ายออกไปเยอะแต่ก็ยังมีเหลือเก็บนะคะเป็นการเก็บออมในการที่ท่านวางแผน ว่าจะซื้อทรัพย์สินไม่ว่าเป็นบ้านที่ดินหรือรถก็ได้ในความคิดนะไพ่ตำแหน่งความคิดเป็นไพ่ราชาไม้เท้าและขยายด้วยไพ่6ถ้วยนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือเรื่องของเงินงานนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักถ้ากรณีเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมานานนะ อาจจะมีเหตุการณ์ไม่เข้าใจกันอยู่ความน้อยอกน้อยใจนะคะไพ่5เหรียญกับ The Hangman แล้วก็ The Moon บางท่านน่ะพูดได้หลายกรณีเนาะบางท่านคบหากันมานานแต่ทำไมยังไม่มี คอมมิชเมนต์ในการที่จะยกระดับไปถึงมั่นหมายแต่งงานสักทีเนี่ยท่านต้องดูนะว่าคนรักของท่านเนี่ย เขาต้องการความชัดเจนแล้วท่านต้องให้เขาเลยนะชาวราศีเมษนะอย่าแบบยื้อไปเรื่อยๆรอว่าตัวเองมั่นคงกว่านี้ก่อนจริงๆแล้วอ่ะนะคะการสร้างไปด้วยกันเนี่ยมันก็สร้างความมั่นคงได้ นะคะถ้าใครที่ดูใจกันมานานคบกันมานานก็ควรที่จะต้องมียกระดับไปถึงขั้นแบบอยู่กันแบบเปิดเผยสังคมยอมรับได้แล้วอย่าแบบปิดปิดบังบัง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่แน่ใจเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจได้นะอันนี้ต้องพึงระวังนิดหนึ่งในความสัมพันธ์แบบโทษทีค่ะในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนแบบนี้ควรจะต้องแก้ไขนะคะแต่ถ้าอีกประเด็นหนึ่งที่ความ ไม่เข้าใจกันในแง่ความหวาดระแวงอ่ะมีไหมมีนะคะบางคนเขาอาจจะมีสัมพันธ์เก่าๆที่เขาเลิกไปแล้วแล้วเขามาคบกับเรา แต่เขายังมีการแบบ ติดต่อพูดคุยกันอยู่อ่ะเราก็คิดแหละว่าเฮ้ยเขาไปเริ่มต้นกันใหม่หรือเปล่า ไป ผูกสัมพันธ์รักกันอีกครั้งไหมกับรักเก่าๆนี่อาจารย์บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะมันไม่มีไพ่ที่เขาไป ในแง่ของการเริ่มต้นใหม่กับสัมพันธ์เก่าแต่อาจจะมีการคุยเป็นเชิงเพื่อนนะคะอันนี้ต้องใจกว้างนิดนึงว่าคนเราอ่ะมันเลิกกันไปได้แต่ความเป็นมิตรภาพความเป็นเพื่อนเนี่ย ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ใจกว้างนิดนึงก็มอง มุมบวกๆไปท่านจะสบายใจไม่ต้องมาเครียดแล้วก็ กดดันเนี่ยสองใบเนี่ย <laughs> สองสามใบนี้เลยนะคะเป็นไพ่5เหรียญ The Hangman กับ The Moon เนี่ยแปลว่าเครียด นะคะกับสิ่งที่แบบเราเอา มาคิดมากอะไรประมาณนี้นะอันนี้ข้อเสียเลยนะคะ ส่วนคนที่โสดอยู่เนี่ยถ้ามองในตำแหน่งความรักใหม่ๆเนี่ย ดีนะคะหนึ่งท่านได้ไพ่ ตำแหน่งบุตตะขยายด้วยสหชาเป็น6ถ้วยราชาไม้ท่านอาจจะเจอคน ที่เคยเป็นเพื่อนกันสมัยเป็นนักเรียนหรือสมัยที่เคยทำงานกันช่วงจบมหาลัยใหม่ๆแต่ตอนนั้นอาจจะเป็นแค่เพื่อนไม่ได้คิดจะแบบ เป็นคนรักอ้าวอยู่ๆคนเราโลกนี้มันกลมเนาะ อาจจะมีสักวันอาจจะไปเจอกันในเฟซหรือเจอกันแบบบังเอิญ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเจอกันก็ว่าไปนะไพ่การเดินทางนะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะ Temperance กับอัศวินถ้วยแปลการเดินทางถ้าอาจเจอกันแบบบังเอิญหรือเจอกันจากสังคมโซเชียลออนไลน์ในความหมายราชาไม้เท้าก็ได้ไพ่พลังงานธาตุไฟนะคะ อาจจะเหมือนกับเริ่มปิ๊งเริ่มพอใจกันนะอันเนี้ยควรที่จะเปิดใจและคุยนะมีโอกาสที่จะ แบบสานสัมพันธ์เป็นความรักได้ นะคนที่เข้ามาเนี่ยคนเนี้ยท่านพึงพอใจอยู่แล้วอาจารย์มองเป็นประมาณนั้นนะพึงพอใจอยู่แล้วนะก็สานสัมพันธ์ต่อแล้วก็เปิดใจคุยกันมีโอกาสที่จะเป็นความรักใหม่ๆที่ดีจากสัมพันธ์เดิม อาจารย์มองประเด็นนี้นะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพชาวราศีเมษหนึ่งนะให้ระมัดระวังนะในเรื่องของอาหารการกินอย่ากินอาหารรสจัด นะกินอาหารรสจัดจะมีผลต่อกระเพาะลำไส้ทางเดินอาหาร เนี่ยสองใบเนี่ยนะแล้วก็ภูมิแพ้ระบบเลือดไม่ค่อยดีช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะแก้ดวงท่านก็โดยการปล่อยปลาก็ได้นะคะปล่อยปลาไหลนี่ขจัดอุปสรรคได้ทุกอย่าง นะคะที่จริงแล้วท่านก็มีไพ่ที่เหมือนกับช่วยเหลืออยู่แล้วนะไพ่องค์พระพิฆเนศนะ ปางขจัดอุปสรรคนะแต่ท่านก็เสริมในแบบนี้อีกครั้งหนึ่งจะดีมากๆนะคะอาจารย์ขอไพ่สรุปดวงท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่สรุปดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ดีมากค่ะได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่ The Hermit ได้ไพ่10เหรียญ ได้ไพ่9ดาบขออีกใบนะคะ ได้ไพ่ Strength แน่นอนค่ะไพ่สรุปนะคะถ้าเป็นเรื่องของงานแน่นอนนะคะอาจารย์ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ท่านยังอยู่ที่เดิมได้ผู้ใหญ่ยังให้โอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้หญิงเจ้านายผู้ชาย เขายังเห็นความสำคัญของคุณความสามารถของคุณนะ The Hermit กับ10เหรียญ Strength คุณยังเข้มแข็งแข็งแกร่งไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะนะในเรื่องหน้าที่การงาน ใครที่ทำงานเพิ่งทำเนี่ยถามว่าผ่านโปรไหมเนี่ยผ่านโปรแน่นอนนะ ผ่านโปรแน่นอนแต่ถ้าทำนานมาแล้วแปลว่ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นเรื่องของการเงินมีความวิตกกังวลอยู่ การเงินจะดีไหมการเงินย่อมดีแน่นอนเพราะขึ้นไพ่10เหรียญ ย่อมมีรายได้เข้ามาโดยเฉพาะไพ่ The Empress เป็นสัญลักษณ์ของดาววีนัส เป็นเรื่องของเงินได้ เป็นดาวศุกร์นะคะดาววีนัสจะพูดถึงในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักก็ถือว่าจะดีขึ้นนะคะ ถ้าคนรักอยู่ทางไกล The Hermit อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยอยู่อเมริกาอยู่โซน แขกก็ได้รับรองคุณจะได้ข่าวดีไอ้ที่คุณหวาดระแวงกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากคิดถึงเขาอยู่เนี่ย แน่นอนท่านจะได้ข่าวจากเขาเขาจะส่งข่าวมานะคะอาจจะเดินทางช่วงนี้ไม่ได้เพราะปัจจัยในเรื่องสถานการณ์โรคโควิดแต่ท่านจะยังได้ message ข่าวจากเขาติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนถ้าเป็นความรักนะคะใครรอเงินก้อนอยู่นะคะที่ไปทำเรื่องสัญญาเอกสารอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะอาจารย์มองว่า คุณสามารถผ่านได้ใครเป็นนายหน้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อยู่เดือนนี้คุณขายได้ได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอนสู้ๆนะคะไพ่ Strength มุ่งมั่นทำต่อไป Infinity เป็นสิ่งที่ท่านคิดท่านฝันเป็นคนที่มีจินตนาการทำตามแนวความคิดของท่านได้เลยเลิศอยู่แล้วประสบความสำเร็จอยู่แล้วสำหรับชาวราศีเมษนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ